Jaturamitr จตุรมิตร สี่พลัง สามัคคี รวมใจไมตรีผูกพัน มานาน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาว Jaturamitr ทุกคนนะคะ เข้าสู่ Unseen Jaturamitr ค่ะ พื้นที่ที่เราจะมาย้อนความหลังกัน เรื่องที่ไม่เคยมีใครเล่าแต่เราชาว Jaturamitr นี่แหละไม่เคยลืมเลย
ครับผม สวัสดีครับ
พูดถึง Jaturamitr สามัคคีเนี่ย ภาพจำอันนึงเลยที่แบบโอ้โห ยิ่งใหญ่มากตราตรึงใจก็คือภาพสแตนแปรอักษรที่สนามศุภชลาศัยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือมันเป็นภาพที่ต้องใช้คนเยอะมากนะ นักเรียนเป็นพันๆคนเลยนะ
พันกว่าคนเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 1,250 คนได้ไหมคะ
ราวๆนั้นเลยครับ ใช้เพลทสีพลิกกันคนละแผ่นสองแผ่น ให้มันเกิดเป็นภาพใหญ่ขึ้นมาแต่ละภาพนี่คือจุดสีเป็นหมื่นๆจุดเลยนะ ที่ต้องพร้อมกันเป๊ะๆที่สนามศุภชลาศัย
โห นึกภาพตามแล้วขนลุกเลยค่ะ มันต้องพร้อมเพรียงกันมากๆ แต่ก็น่าคิดนะคะ ทั้งที่เราคาดหวังความสวยงาม ความเป๊ะ ความสมบูรณ์แบบเนี่ย สายตาคนทั้งสนามศุภชลาศัยเลยนะ กลับไปจับจ้องที่
จุดเดียวที่มันผิดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ จุดเดียวที่มันพลาดไปนั่นแหละ
เออ มันก็น่าคิดนะทางจิตวิทยาว่าทำไมเราถึงโฟกัสที่จุดเล็กๆ ที่ผิดพลาด ทั้งที่ภาพรวมมันใหญ่มาก ซึ่งไอ้จุดเล็ก ๆ จุดนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่เพลทในมือของน้องคนหนึ่งแค่นั้นเอง
น้องที่กำลังแบบแบกความกดดันมหาศาลอยู่บนสแตนตรงนั้น แล้ววันนี้ค่ะใน Unseen Jaturamitr เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของความผิดพลาดแค่จุดเดียวนี่แหละ
ครับผม
คือมันเล็กน้อยนะ แต่ว่าผลกระทบทางใจนี่รุนแรงมาก แล้วมันก็ให้บทเรียนที่แบบหาในห้องเรียนไม่ได้เลย เรื่องมันมีอยู่ว่ามีน้องคนหนึ่งบนสแตนเขาเปิดโค้ดสีผิดไปช่องเดียวจริง ๆ ค่ะ
แค่ช่องเดียว แต่บังเอิญว่าช่องนั้นดันเป็นส่วนที่สำคัญมากของภาพ
ใช่ค่ะสำคัญมาก เป็นภาพที่แบบพี่ๆศิษย์เก่าทั้งสวนกุหลาบ เทพศิรินทร์อัสสัมชัญกรุงเทพคริสเตียนเฝ้ารอเลย รอด้วยความหวัง
อืม เป็นภาพที่แบบเชื่อมใจรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรทำนองนั้นเลยนะ
ลองนึกถึงความรู้สึกน้องคนนั้นดูนะคะ คือเขาเล่าให้ฟังว่าตอนมันผิดอ่ะผมอยากร้องขอโทษคนทั้งสนามศุภชลาศัยเลยพี่
โอ้โห
แล้วน้ำตามันก็ไหลไม่หยุดเลย คือมันรู้สึกผิดมากหนักมากจริง ๆ
ครับ เข้าใจเลย เป็นใครก็คงรู้สึกแบบนั้นแหละ ความกดดัน ความคาดหวัง ชื่อเสียงโรงเรียน เกียรติภูมิมันอยู่บนแผ่นแผ่นเล็ก ๆ ในมือนั่นแหละ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าความผิดพลาดคือ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมา
ใช่ค่ะ คือน้องเขาไม่ได้ถูกด่า ไม่ได้ถูกเพื่อนพิงนะ
ไม่เลย กลับกันเลย
สิ่งที่เขาได้รับคือ มือเพื่อนข้างๆ นี่แหละ ตบไหล่เบาๆ แล้วพูดประโยคสั้นๆ ง่าย ๆ แต่แบบโอ้โห ความหมายมันลึกซึ้งมาก บอกว่า
ไม่เป็นไร มึงก็ยังเป็นพวกเราเหมือนเดิม
ใช่เลยค่ะคำนี้เลยทำไมคำพูดแค่นี้ในบริบท Jaturamitr มันถึงทรงพลังขนาดนี้ล่ะคะ
ผมว่านะ มันสะท้อนแก่นบางอย่างของ Jaturamitr เลย คือภายนอกเนี่ยเราแข่งกัน เราอยากชนะ เราอยากให้ทุกอย่างมันเป๊ะมันสมบูรณ์แบบ กดดันกันสุดๆ
ใช่ใช่กดดันมาก
แต่ลึกลงไปข้างในจริง ๆ เนี่ย มันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกัน แม้ในวันที่มันมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้น มันคือเรื่องมิตรภาพ การยอมรับสปิริตแบบนี้แหละครับ ที่เราส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในสนามศุภชลาศัย บทเรียนแบบเนี้ยหาในตำราไม่ได้จริง ๆ
จริงค่ะ มันไม่ใช่แค่แข่งกันแปรอักษรให้สวย แต่มันคือการหล่อหลอมความเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องความผูกพันกันจริง ๆ ที่สนามศุภชลาศัยแห่งนั้น
ใช่ครับ ไอการแปรผิดครั้งหนึ่งเนี่ยสำหรับเด็กคนหนึ่งมันอาจจะเป็นแผลในใจไปเลยนะ
อาจจะจำไปจนวันตายเลยก็ได้นะคะ
ใช่ แต่คำพูดดีๆ การกระทำที่แสดงความเข้าใจ จากเพื่อน จากพี่จากน้องร่วมสถาบันนี่แหละ มันมีพลังพอที่จะเปลี่ยนความรู้สึกผิด ความเจ็บปวด ให้กลายเป็นความทรงจำที่ดี เป็นความงดงามในชีวิตที่เขาจะไม่ลืมเลย
นี่แหละค่ะ คือพลังของความเข้าใจ พลังของมิตรภาพ ในแบบฉบับ Jaturamitr ที่พวกเราชาวสวน เทพศิรินทร์อัสสัมชัญ กรุงเทพคริสเตียนภูมิใจกันมากๆ
ครับผม
ก็หวังว่าเรื่องราววันนี้นะคะ จะทำให้หลาย ๆ คนนึกถึงบรรยากาศเก่า ๆ ที่สนามศุภชลาศัย ความผูกพันที่เรามีให้กัน ก่อนจะลากันไปวันนี้อยากฝากให้คิดนิดนึงค่ะว่า ในชีวิตเรามีใครไหมคะที่เคยยื่นมือมาตบไหล่เราเบา ๆ ในวันที่เราพลาด เหมือนเพื่อนบนสแตนแปลอักษรในวันนั้น
ครับ แล้วสำหรับ Unseen Jaturamitr ตอนหน้า EP 7 นะครับ เราจะเปลี่ยนมุมมาคุยกันเรื่อง สายสัมพันธ์ที่ผูกไว้ด้วยการเชียร์
อ้อเรื่องของฝั่งเชียร์บ้าง
ใช่ครับ เรื่องของน้องๆชุมนุมเชียร์ทั้ง 4 โรงเรียนเลย ที่ถึงแม้ในสนามจะเป็นคู่แข่งกันนะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย พวกเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่เข้าใจก้ำโขกันได้มากที่สุดก็ได้ เพราะต่างคนต่างก็แบกเกียรติภูมิของโรงเรียนไว้เหมือนกันครับ
น่าสนใจมากค่ะ ต้องเราติดตามเลย วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รมิตร Jaturamitr สี่พลัง สามัคคี รวมใจไมตรีผูกพัน มานาน